แกงฟักทอง กับไข่ดาว ยายฉันอะเป็นคนทอดไข่ดาวไม่เก่งที่ทอดไข่แดงแตก แล้วแตกแบบสุดๆอะ แล้วพี่ก็ชอบพูดว่า เตยทอดเองยายทอดไข่แดงไม่สวยแต่มันก็อร่อยอะ เพราะชีทอดแบบ สุกไปเลยแล้วก็กรอบๆ ตอนนี้อยู่บนรถ กำลังขับรถไปทำงานรถติด ก็เลยเอาข้าวมากินเลย มาจ้า แซ่บๆนำกันจ้า คันเร่งไม่ต้องปล่อยเบรกอย่างเดียว วันนี้ออกจากบ้านประมาณ 6:45 มะละไก่ หมดแล้ว คำสุดท้าย เออ รถกำลังเคลื่อนตัวพอดี ขอบคุณยาย อร่อยค่ะ ซึ่งยายยังไม่เห็นคลิปนี้ด้วยซ้ำ ก็คุณพี่เก่งคันหลังฉันเขาไม่ให้ฉันเข้าไป เออ อย่างนั้นแหละ อเมริกาโน่ by me วันนี้กินเม็ดคั่ว กลางค่อนอ่อน nutty ผสมกับมีความแบบ fruity หน่อย อร่อย ไปแล้วขับรถ